น่านนะคะหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะจังหวัดน่านเองก็ได้รับผลกระทบนะคะได้รับความเสียหายจากการที่น้ำท่วมแล้วก็เหตุอุทกภัยต่างๆที่ผ่านมาค่ะทางด้านของวุฒิสภานะคะได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อนนะคะของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะ
ครับ
พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่1ในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมการนะคะได้ไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 400 ชุดได้บรรเทาความเดือดร้อนนะคะจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่านแล้วก็ลงพื้นที่บ้านดอนแท่นหมู่ที่ 14 ตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะได้ไปให้กำลังใจผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะคะจำนวน 3 รายด้วยกันโดยมีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและมอบเงินให้รายละ 5,000 บาทได้มอบเงินช่วยเหลือนะคะผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัยที่อำเภอสันติสุข 1 รายจำนวน 5,000 บาทผ่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านโดยภาพรวมจังหวัดน่านค่ะถูกน้ำท่วมหนัก 13 อำเภอ 60 ตำบล 379 หมู่บ้านมีราษฎรเสียชีวิต 1 คนบ้านเรือนนะคะได้รับความเสียหายบางส่วน 2,084 หลังพื้นที่การเกษตรแล้วก็สิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็ถือว่าได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับในส่วนของอำเภอเวียงสาได้รับผลกระทบ 5 ตำบล 18 หมู่บ้านประชาชนก็ได้รับผลกระทบถึง 2,770 ครัวเรือนครับพื้นที่ทางการเกษตรเสียหาย 13,000 ไร่ถนนเสียหาย 50 แห่งคอสะพาน 6 แห่งสะพาน 2 แห่งตลิ่ง 2 แห่งแล้วก็ยังมีเป็ดไก่ 2,000 ตัวครับขณะนี้ก็สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับแล้วก็กำลังเข้าสู่ระยะของการฟื้นฟูนะครับ